ครับ วันนี้เราจะมาให้ทุกท่านได้เห็น บรรยากาศแบบไม่มีหมอกนะครับ นี่เลยไม่มีหมอก เป็นบรรยากาศธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ ไม่มีฝนไม่มีหมอก ความสวยงามก็ประมาณนี้เลย โอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะแวะให้ดู ภายในห้องนิดนึงแล้วกันนะครับ หลายคนถามว่า เอ๊ะ ภายในห้องบ้านพักเตียงเดี่ยวมันเป็นยังไง มาดูเลยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลย นี่เลยนะครับ มีแอร์นะครับ เตียงหกฟุตนะครับ มีโทรทัศน์นะครับ มีตู้เย็น มีกระติกน้ำร้อนนะครับ มีน้ำ มีแก้วกาแฟไมโลนะครับ ฟรีหมดเลย อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ สะอาดสวยงาม มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีดูดอากาศ นะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับทุกท่านที่อยากเห็นนะครับ ได้ถ่ายภายในให้เห็นแล้ว แล้วก็บรรยากาศ ยามฝนไม่ตกก็จะสวยประมาณนี้ นะครับ ที่บ้านเคียงเขารีสอร์ทสวนลุงน้อยปราจีนบุรีนะครับ